หลังสุดท้ายครับ ไปแล้วครับทุกคน เลหลังไปแล้วครับหกสิบบาท
หกสิบบาท ผลงานรวมเป็นร้อยแปดสิบครับผมวันนี้
แปดสิบบาทครับ มันนี้ รอดูว่าจะโดนไหม ปับ โดนไหม สวัสดีครับผม วันนี้พานเนตพาไปหาตีผึ่งครับ นี่ว่าจะเลาะตีผึ่งข้ามหมู่บ้านไปสักสามสี่หมู่บ้านเลยนะครับต่างข้ามอำเภอด้วย มากับพานผลครับวันนี้เช่นเดิมครับ ลูกพี่ใหญ่ของเรา วันนี้สองตะกร้าเลยต้องว่าเจอแล้วครับรังหนึ่ง
โอ้โหเพิ่งจะออกมาก็เจอเลยต้องใส่จะหมาน
ผ่านผลครับผม
สวัสดีครับ
ชีวิตง่ายๆสไตล์ทุ่งครับ
<laughs> ดูพุ่มแรกเลยครับ
แหมผุ่มแดก
เจอเลยเพราะว่ามันอยู่ทุกปีครับผมนี่ มันอยู่มองเก่ามันเลยครับมึงมิมน่ะ
ไอ้ยะโอ้โอ้รังดีด้วย
มึงขนาดกลางครับ
อุ้ยสี่สิบห้าสิบบาทได้ แต่ว่ามืดมืดเลยครับถ้าจะซูมให้ดู
<laughs> ไปดูจะมีน้ำไหม
โอ้ผ่านผลเคยมาเอาทุกปีครับรังอยู่ตรงนี้
<laughs> อยู่ฝั่งเดิมเลยนะ
เอารังนี้เดี๋ยวผมขึ้นครับ ก็เรียกต้นอะไรด้วยนี่
กินง่ายๆเราก็เตรียม มีน้ำ
แต่มันมีมดแดงครับ โอ้ยโอ้โอ้เขย่าจริงแล้ว
เออยังไม่ได้ลงคนเลยลืม <laughs> มันจะมาถ่าย ไม่ได้ลงคนเลย
อยู่นู่นครับ ปานฝนยังไม่รบกวนให้ผมเลย
ลืม
ถึงไหมพี่ไปถึงให้ผมก็ได้นะ ผมถึงอยู่
ดีนะไม่ดู ถึงถึงถึงพอดีเลย
โอเค ผ่านผลลมกวนให้อยู่ครับ
ไปละรบกวนละ เดี๋ยวค้างไว้ให้เลย
โอเค
นั่นนะง่ายสะดวกสบายสุดยอด
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปครับ
โอ้
โอ้รังสวยด้วยเลยนี่
สวยด้วยสวยสวย
อืม
แต่น้ำคือที่ไม่มีดอก
ลุยลุย
ไม่ได้น้ำสวยสวย หาที่ป่าใต้นะครับ เก็บอยู่เลยครับ ไปติดตามเลยนะครับในช่องวันนี้ให้อยู่จริง เราสวยเนี่ย อยู่กลางสบาย
เดี๋ยวยื่นในพานผลหลับข้างล่างครับ
ครับ
หรือจะโยนลงไปก็ได้ครับ
ไม่
รออีกสักครู่
ลืมไป ไหนเป็นเขย่านะเขย่าก่อนแล้วที่ล่วงใส่ตา
โอ้ถอดกลางจริงพี่
กลางเนาะไม่ได้
โอ้จัก สี่สิบห้าสิบเหลืออยู่ยี่สิบบาท
รถห่วงเลย
นี่ราคาก็ลงเร็วเลย ไม่ต้องต่อนะ
ไม่ได้ต่อเลย เอ้ยเอฟระวัง รังจะเสียหาย โอ้ ตอนแรกเห็นกรอบรังราคาห้าสิบเลยเนาะ
ใช่ครับพอไปเอามาเหลืออยู่ยี่สิบบาท
กลางรังเหลือยี่สิบเลย ตอดยังคักเว้ย
ดูกันชัดๆเลยพี่น้อง โอ้น้ำหวานพอมีในหวานอยู่ นิดนึง
ช่วงช่วงนี้มันยังไม่ค่อยสวยนะผึ้ง
ครับ
แต่มันขายดีก็เลยออกหาก่อนเลย
วันนี้เราจะเดินทางขับรถเลาะดูตามทางครับ
ไปนู่นแหละกับน้องกี
ครับบิ่งยาวๆกันไปเลย
บุรีรัมย์
ตรงไหนพอนั่นเราก็จะ จอดดู
ครับเนี่ยอย่างจุดเนี่ยมันสวยหมายสวยผมก็พาแวะดูเอ้ามีจริงแต่มันเคยมีทุกปีครับทินนี่ทินผมแต่อีกหน่อยไปจะไปทินน้องกีซึ่งผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
<laughs> เราก็จะไปเปิดเข้าบ้านเราเปิดแค้วไหม
เอ้ยไปเกี่ยวไหม <laughs> อยากอยากไปดู
ไปพี่น้องเดินทางกันต่อครับผม
เขาว่าน้ำดีนะแถวนู้นนะ
ฝากติดตามกันด้วยครับ มาดูอีกรังหนึ่งครับ ผ่านผลมาเจอไปครับ อยู่กับต้นปาล์ม เอ้ยอินทผลัม ยังหนามครับ แต่ว่าเราจะ ใช้เลื่อยครับต่อใหม่แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยเลยไม่ต้องขึ้นไปมันยากครับ เรียบร้อยครับอุปกรณ์ของเรา มัดเสร็จเรียบร้อยครับมันก็อีก ใหม่อีก ต้นหนึ่งก็ไว้เสียบบวบครับรังนี้รังใหญ่ เอาความเร็วครับเอาควนควนสีลมๆจังหน่อย เพราะว่ายังเลื่อยมันกระแทกเรียงครับ
ใช่ครับ มีบวบอยู่ลูกหนึ่งพอดีเลย ควันบุ้มบุ้มแน่นอน ลุยกันเลยครับทำเวลาเราหาไก่ครับวันนี้
ไปเดินลุยกันเลยครับ จัดกันเลย มันลมแล้ว
ยังไม่โดนเลย โดนแล้ว
โดนแล้ว
พอดี เดี๋ยวนี้เรา ครับได้ไง
ขาดแล้ว
ขาดแล้วใช่ไหมโอ้โหนี่น้ำล้างผึ้งมาถึงนี่หรอ
ใช่ เอาดึงเลยพี่
เอาเลยหนึ่งสอง
ดึงเลย
โอ้ยได้ได้แล้วเอ๊ะ
พอกันพอกันพอกัน
โอ้ยเละพัง
ต้องกัน
พัง
ผมมาถึงแล้วครับ เขย่ามาตดเลย
เออลังโอเคทำแล้วครับ
อืมมาถึงคืนแล้วครับโอ้สบายเลยสำนี่
มาแล้ว พอแล้วพอแล้วติดตัดถึงแล้ว
อืม จริงพี่
แต่คนหน้าไม่มีเลยนะ
มีไหม ผมมาแล้วทุกคน อยากลำบากหน่อยแต่ว่าเอาได้คือเก่า
สุดยอดความคิดเรา
นี่ครับ แหว่ <laughs> งครับ
แต่คนหน้าไม่มีเลย
อุ้ยหลังนี้ก็ได้อยู่ดอกสี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่
โชคดีมันเกาะเนาะทีเนี้ย
ครับ เดี๋ยวจัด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 ครับโอ้โห มีไหมหัวน้ำน่าจะน้ำดีนะโอ้น้ำสวยเลยจำนี่
พอมีเลย พอมีเลยดิเออ
อืม
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เราออกไปข้างนอกกันครับ
เดี๋ยวเราเก็บของสักครู่ครับผม เก็บหมดทุกส่วนครับ ที่ค้างอยู่บนต้นไม้มันก็สอยลงมาคือเก่า
เดี๋ยวของเหยียบไหม
เอาแม็กเหยียบเอาเนาะ
<laughs> สวยครับสวยอยู่
หมุนอีกทางหนึ่งเลยพี่
ถือว่าเอาได้สวยอยู่ครับ
ใช่ นี่ครับโอ้น้ำหวานสวยอ่ะไปแล้วเดินทางกันต่อครับผม
เดี๋ยวตัดแต่งสักหน่อยลงตะกร้าเลย
ขับรถเลาะตามทางไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะข้ามเขตไปทางหนองกีครับ ไปบ้านซาสแก เลาะดูหาขอบทางครับ ไปเรื่อยๆ บางทีก็อยู่ต่ำๆบางทีก็เป็นพุ่มที่น่าสงสัยเราก็จะจอดดูครับ อัปเดตสถานการณ์ทุกคน ผึ้งยังไม่ลงครับฝั่งนี้ เดี๋ยวยังไงเราโค้งไปอีกฝั่งนึงครับกลับไปอีกฝั่งนึงฝั่งที่ผ่านผลมาครับผ่านกบ งวดที่แล้วนู่น ช่วงนี้มันยังไม่ลงครับรออีกสักพักนึง เจออีกรังนึงแล้วครับ ผึ้งรังใหญ่นาสารเลย อืม <laughs> ผึ้งห้อยจูบครับ ห้อยโคงอันนี้ห้อยจูบครับ โคงอยู่เนาะ มาเจออีกรังนึงแล้วครับเป็นผึ้งห้อยโคงครับ รังสวยเลย อยากกำลังสมทบมาแล้วครับ <laughs>
โอ้ยหายากแค่วันนี้ เอ๊ะน่ามีจนเนาะมีหอยขมรังเดียววันนี้
อืม
โอ้อยู่นี่เลยนะเอาง่ายๆก็คือคันอยู่
ครับ <laughs>
บาทห้าบาทขาดตัวรังนี่
สิบบาทดูรังดูน้ำก่อนเนาะ
เออเอาสดเลยไหม
จะดีนี่
เล็กๆมันหน่อยปวดไป
อ๋อ เอารอดู
ตอดเป็นบ่
ลองดู
ขึ้นหน่อยตอดเป็นไหม
เอา การผลจะเอาสดครับ
เอาแต่บ้านอื่นนี่เนาะมันไม่ใช่บ้านเลี้ยงเนี่ยนี่มันดุ
กันดี อืมอืมอืม อืมไอ้ยะ มีขาดอีก โอ้มีน้ำหวานอยู่
อืมรังมีตัวอ่อนเลย แต่น้ำมันไม่มี
เอออ่า อ่า
อุ้ย อุ้ยแม่เสียดาย
อืม
เอ้ามีตัวอ่อน
โอ้พอได้กินอยู่
งามสุดลำ
น้ำหวานก็พอมีนะนี่นะเออ สิบบาทจะไปนี่
สดเลยเนาะ สดเลยเนาะสิบบาทได้หน่อยเนาะ
ห้าบาทสิบบาทได้สิบบาทเนาะ
เออสิบบาทพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วครับวันนี้อยู่ประมาณ ร้อยหนึ่งครับไปวันนี้
ครับยังยังไปต่อครับยังไม่ยอมแพ้ไปอีก
<laughs> ไปครับ รังที่พานผลเห็นไว้อีกแล้วครับรังนี่ อยู่ต้นมะขามครับข้างทางครับ จากรังน้อยๆครับ นี่จนรังใหญ่สวยเลย ดำปึ๊บ
ดีนะ
หลังนี้ให้ผ่านพ้นขึ้นตีครับ
ไม่เพิ่งเริ่มตื่นตัวแล้ว เอาละทูบพร้อมแล้ว ของควันใจครับ นะเดี๋ยวควันละอู้รังนี่ ขอบรังสวยอีกแล้วแต่ตรงกลางไม่รู้เป็นไง
กลางคิดถอดอีกจ้ะหรอวะหลังนี่
ถอดเป็นควันแล้วครับ แป๊บนึงครับดูไกลก่อน โอ้ยตรงกลางถอดอีกแหละ อันนี้มันง่ายๆ เดี๋ยวควันเพิ่มที่ไหนเนาะ
รอดูว่าจะโดนไหม ปับ โดนไหม ปับโอ้ ได้มาแล้วครับ ปึ๊บ รังสวยอยู่เลย
ยาว
<laughs> ถอดขอบขอบ
อ่าล้างได้อยู่ล้างได้อยู่
พอได้อยู่ครับรังนี่ เดี๋ยวมาชมกันครับ
ตะกร้ามันไม่ได้ใส่ครับ
อึ๊บ โอ้
สวยนะ
รังสวยอยู่สับนี่ ห้าสิบบาท
ก็ได้อยู่นะมีน้ำด้วย
ผมให้ห้าสิบผ่านผลให้สี่สิบผมให้ห้าสิบรังนี่ สะสมเพิ่มไปอีกหนึ่งรังครับผม เดี๋ยวมาเก็บรังนี่ครับรังใหญ่อยู่ มาเจอไว้ตั้งแต่นานแล้วครับตั้งแต่มาดักหนู อยู่ก็ต้นพวงครับ ช่วงกลางๆนู้น เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับ ขึ้นมาจนถึงรังแล้วครับกลางนานี่ ยังไม่ได้จุดธูปเลยครับรังอย่างใหญ่เลย ถ้าน้ำหวานดีก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบครับรังนี่ ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะถอดตรงกลางนะครับ โอ้ย เดี๋ยวลมสักนิดครับ ลมควันก่อน มาดูว่าผมจะโดนไหม ไปลงกันครับ ลงมาถึงพื้นแล้วครับ นี่
สุดยอดสุดยอดโอ้โห
ดูหลังของเรา ไม่เอาลงมาได้สภาพนี้ถือว่า
สวยเลยแหละสวยเลย
<laughs> สุดยอดแล้วนี่
<laughs>
เห็นไหมครับยังมีกิ่ง <laughs> ยังมีใบลงมาด้วย เดี๋ยวเราใส่ตะกร้าแล้วเราไปดูอีกสามลังครับ
ผึ้งป่ามันเนาะไม่รู้เขาถอนมันหรือยัง
ใช่ แต่ก็ถอนมันเองก็อด แต่ไม่ถอนก็ดีไป
เผื่อเขาที่จงต้นที่มีผึ้งไว้แล้วสั่งเจ้าดูไม่กล้าเอานะ
เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ มาตามหลังที่ เอฟซีบอกกลับไปเจออยู่ตะกี้นี่บอกว่า เห็นอยู่สามลังอยู่ก็ไล่แปลงเดียวเลย แต่ผมดูจากลักษณะแล้ว คงจะหาไม่เจอครับ เพราะว่าเขาเพิ่งมาถากรุ่นมานี่ครับเพิ่งตัดไปสดๆเลย นี่แหละรอยเขาถากรุ่นไปใหม่ๆเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมผมสันนิษฐานว่าคงไม่เจอหรอก เพราะว่าเขาเอาคงเอาไปกินแล้วแหละ นี่ครับรอยตัดใหม่ๆเลย <laughs> ตัดมานี่แหละ รถตุกๆเขายังจอดอยู่ไม่ไปไหนเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้ไปถึงตลาดครับ นี่ แต่อีทครับผ่านทางมาเลยมาซื้อครับไอ้สี่สิบบาทครับ แต่ผ่านพลทอนครับ
ครับ
ถึงไหม ห้าบาทนี่
จ้ะอีกห้าบาท
เดี๋ยวตอนไหนเต็มเต็มอะไรแบบนี้มาให้ดังเด้อ
จะใกล้ จะใกล้แล้วจ้ะนี่ช่วงเดือนมีนาเมษานี่
ครับ ที่ทางทอนนี่ครับ
เตรียมแล้วจ้ะ ขอบคุณครับที่อุดหนุนครับ
เนี่ยเราก็จะ เดินทางไปตลาดเย็นตลาดนกกระไก่เหมือนเดิมครับ
ครับไปเดี๋ยวเรากลับตลาดกันไปตลาดกันเลยดีกว่า
ไปไหนไปขายตลาด
ครับแล้ว ครับ
จ้ะไปพอกันเลยด้วยจ้ะ
เจ้าไก่ไปมานี่เจ้าไก่อะ
ไก่วันนี้ไม่วางครับ
ผ่านผลกำลัง เลี้ยงผึ้งครับ เลี้ยงมิ้ม
เออมันมีรังหนึ่งอย่างงามเลยแต่ผมขอช้าๆนิดนึงผมว่าโอ้ยของมันนี่ทำแรงไม่ได้เลยครับ
ก็มี
นี่ครับรังนี่แหละสุดยอดเลย
ลูกค้ามาสนใจแล้วครับ
สำหรับคนกินรังเลยแหละนะครับที่นี่
เหลืออยู่สองลังสุดท้ายครับเจ็ดสิบบาทครับลังใหญ่ๆแบบนี้แหละแล้วมันไม่มีหัวหน้ำครับ
เครื่องเครื่อง
จ้า
นี่ก็เป็นลังสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีครับเดี๋ยวรอชมครับ
โอ้นุ่นเรียนมาเนี่ยนะ
จ้า
ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ
รังแถมรังแถม
ลังสุดท้าย เจ็ดสิบบาท
โอ้ฉันชาติก็
ลังสุดท้ายครับไปแล้วครับทุกคนเลหลังไปแล้วครับหกสิบบาท
หกสิบบาท ผลงานรวมเป็นร้อยแปดสิบครับผมวันนี้
แปดสิบบาทครับ มันนี่ไม่มันเท่าไรแต่ก็ถึงจะ
ครับพอได้ พอได้ค่าน้ำมันน้ำมันนั่นแหละ
พอทำค่าน้ำมันครับ
ครับ ร้อยแปดสิบแบ่งกันเนาะ
ครับ
แอดเอาไปเลยร้อยหนึ่งอ่ะ
ยังไงก็ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ผ่านผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์คุ้ง
ครับขอบคุณครับพี่น้อง
แล้วก็ผมมันยุทธให้อยู่ให้กินครับคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับแอดเอาไปร้อยหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับเมย์ด้วย
ค่าน้ำมันพอครับผม
ครับ